ท่านรองครับรายละเอียดของพรบลิขสิทธิ์ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมครับมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสิ่งที่แก้ไขที่สำคัญนะคะ จะทำให้การแก้ไขปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์ออนไลน์ค่ะเช่นการแชร์หนังเพลงเนี่ยทำได้รวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ครับยังไงครับท่านครับ
จาก ค่ะจากเดิมนะคะก่อนที่กฎหมายฉบับนี้ฉบับใหม่ที่จะใช้บังคับเนี่ยหากเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยพบการละเมิด เพลงหรือหนังเนี่ยบนอินเทอร์เน็ตนะคะวิธีการเนี่ยจะต้องไปร้องขอต่อศาล ให้ศาลเนี่ยนะคะมีคำสั่งให้ระงับการเผยแพร่หรือว่านำตัวคอนเทนต์ที่ละเมิดเช่นเพลงละเมิดหนังละเมิดเนี่ยออกจากระบบค่ะจะเห็นว่ากระบวนการทางศาลเนี่ยจะทำให้หนึ่งต้องใช้เวลาถูกไหมคะ
อืม ใช่ครับ
แล้วก็จะหาคนทำผิดอะไรต่างๆมาลงโทษเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราหาคนทำผิดไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
กระบวนการที่ไปร้องขอต่อศาลเนี่ยจึงเป็นอุปสรรคที่ไม่สามารถที่ทำให้การแก้ไขปัญหาละเมิดลิขสิทธิ์ออนไลน์เนี่ยทำได้อย่างรวดเร็ว นะคะอันนี้คือประเด็นที่แก้ไขเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นปัญหาในส่วนนี้แล้วเนี่ยจะทำไงให้เร็วขึ้นเราก็ตัดกระบวนการที่จะต้องไปร้องขอต่อศาลเนี่ยออก
ครับ
นะคะแล้วก็อาศัยเรียกว่าเป็นความร่วมมือระหว่างตัวเจ้าของสิทธิ์เช่นลิขสิทธิ์เพลงหนังเนี่ยกับผู้ให้บริการ อินเทอร์เน็ตนะเราเรียกว่า Internet Service Provider นะคะอย่างเช่นคนที่ provide content ยกตัวอย่างนะขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือพวก Facebook YouTube หรือ ไลน์ นะคะ
ครับ
หากเจ้าของสิทธิ์เนี่ยพบการละเมิดเพลงหนังไปแชร์อยู่ใน เครือข่ายของ Facebook หรือ YouTube นะคะเขาก็จะแจ้งคือ notice เนี่ยไปที่เจ้าของผู้ให้บริการก็คือตัว
ครับ
Facebook หรือ YouTube เนี่ยเพื่อให้นำงานละเมิดหรือตัวคอนเทนต์นั้นน่ะออกจากระบบของเขา
อ๋อครับ
ลักษณะ การการเขาเรียกว่า notice and take down เนี่ยการแจ้งเตือนแล้วก็นำออกลักษณะนี้จะช่วยให้สามารถแก้ปัญหาการละเมิดเนี่ยได้รวดเร็ว
ครับ
อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญค่ะที่กฎหมายฉบับนี้แก้ไขจากเดิมใช้กระบวนการทางศาลมาเป็นการอาศัยความร่วมมือระหว่างเจ้าของสิทธิ์กับผู้ให้บริการที่อินเทอร์เน็ตนะคะคือเจ้าของคนที่เป็น ผู้ให้บริการคอนเทนต์ต่างๆเช่น Facebook ต่างๆหรือว่า ไลน์ หรือว่า YouTube นะคะเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาก็จะรวดเร็วขึ้นค่ะ
ครับ